อวยยศให้เลย เพจ FIVB ยกย่อง เฟิร์น วริศรา หลังประเดิมเกมแรกศึกเนชั่นลีก กลายเป็นที่จับตาบนเวทีโลกทันทีสำหรับเฟิร์น วริศราศรีทาเลิศนักตบสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ประเดิมสนามเกมแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 โดยนักตบลูกยางวัย 19 ปีได้รับโอกาสจากโค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับโปแลนด์ ซึ่งแม้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่แม้จะเป็นฝ่ายแพ้ในเกมประเดิมสนาม 0-3 เซต 22-25 24-26 และ 22-25 แต่ฟอร์มโดยรวมของเจ้าตัวถือว่าดีทีเดียวกับเกมนัดแรก ถึงขนาดที่เพจวอลเลย์บอลเวิลด์เอเชียของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้นำคลิปการเล่นของลูกยางสาวไทยเจ้าของส่วนสูง 173 เซนติเมตรมาอวดชาวโลกพร้อมด้วยข้อความชื่นชมว่าวริศราเปิดตัวในศึกเนชั่นลีกด้วยการทำ 8 คะแนนในเกมนัดแรกของเธอ สำหรับนักตบลูกยางสาวไทย จะลงเล่นเกมที่ 2 ในสัปดาห์แรกพบกับเบลเยียมในวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV